สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่อง Youtube พลอยใสรถสวยรีวิวสองนะคะ พบกันอีกเช่นเคยที่บริษัทเพชรยนต์ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ ปรับสภาพมาแล้วเรียบร้อยบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยสำหรับใครที่กำลังถามหา Altis ปี สิบห้า นะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ ด้านหน้าพลอยใสนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด E Sport Nürburgring ปี สองพันสิบห้า นะคะ บอกเลยว่าสภาพคือสวยมากๆนะคะ แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยเลย เป็นชุดแต่งแท้เดิมนะคะ สภาพตัวรถนะคะ ไม่เคยตัดต่อกลับสีอย่างแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์หลักแสนนะคะ หลักแสนเท่านั้นแสนต้นๆนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร อ่า เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ในรถราคารถปี สิบห้า นะคะ ถือว่าเลขไมล์น้อยมากๆนะคะสำหรับคันนี้สภาพคือเป๊ะมากและที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย ราคาตั้งขายนะคะ คันนี้อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อ่า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน บาท อันนี้นะคะ ใครที่เงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท สามารถออกได้คนเดียวเป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบโทรเข้ามาจองกับพลอยใสเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะมีคันเดียวด้วยนะคะ สภาพนี้มีคันเดียวนะคะ ก่อนที่จะไม่ทันรีบโทรเข้ามาหาพลอยใสเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถไปพร้อมๆกันเลย ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าคันนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟ daytime ไฟ daylight มาให้ด้วยอ่าสภาพคือสวยกริบมากๆเลยนะคะ ดวงไฟเป็นไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ไฟแท้เดิม กระจังหน้านะคะเป็นสีดำนะคะ กระจังหน้าสีดำตกแต่งนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตกแต่งสเกิร์ตด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่ากริบๆนะคะ ใครได้ไปในราคานี้ผ่อนเพียงเท่านี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ตัวรถสามารถตัดสามารถตรวจสอบ story แหล่งที่มาที่ไปได้ทุกคันนะคะ ถ้าออกไปแล้วพบเจอว่ารถของพลอยใสนะคะ เคยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนัก ทางบริษัทเรานะคะ ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลย กันชนด้านข้างนะคะ แนบสนิทนะคะ เป็นเดิมๆเลยนะคะ รถไม่เคยตัดต่อกับสีมาอย่างแน่นอน มาดูในส่วนของตัวแม็กตัวล้อกันบ้างนะคะ คันนี้เขาได้มาเป็นแม็กแต่งด้วยนะคะ เป็นแม็กแต่งสวยๆลงดำแบบนี้เลย สภาพคือเนี้ยบมากๆนะคะ หัวน็อตเป็นหัวสีเอ่อหัวห้ารูแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ เงาๆเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆ สะพานยางยังอยู่ครบนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อด้านในนะคะโช้คอัพแท้เดิมนะคะ คันนี้สวยมากๆนะคะ ต่อมานะคะ ในส่วนของด้านข้าง คันนี้บอกเลยว่าสเกิร์ตแต่งมารอบคันเลยนะคะ ด้านข้างตัวรถไม่มีรอยถลอกนะคะ ไม่มีรอยแก้มบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้น มาพร้อมกับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถ ใส่ใส่คิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบคันเลยนะคะ อาจจะมีลอกบ้างนะคะ เพราะว่าตามการใช้งานเนาะ กระจกนะคะ เป็นกระจกแท้เดิมนะคะ แบรนด์โตโยต้ายังอยู่ ด้ามจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ด้านข้างประมาณนี้นะคะ อ่า ด้านหลังนะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ ตกแต่งสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟแท้เดิมนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวรุ่นนะคะ หนึ่งจุดแปด อ่า แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็จะมีเพิ่มเติมเป็นไฟ daylight มาให้ด้วยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี เส้นโครเมียมจะตัดยาวมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ มีมาให้ครบคันนะคะ ด้านล่างตกแต่งสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ไฟทับทิมมีมาให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันเลยนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ด้านนอกยังว่าสวยแล้วเลยนะคะ เปิดไปดูด้านในเลยอ่าภายในบอกเลยคันนี้สวยมากๆนะคะ คือไม่มีที่ติเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแผงประตูกันก่อนเลยนะคะ เช่นเดียวกันออกแบบมาเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ แผงสวิตช์ควบคุมนะคะ อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวเปิดประตูด้านในก็จะเป็นอ่าเป็นโครเมียมเนาะตรงนี้ แล้วก็พาเข้ามาด้านในนะคะ จะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลย เบาะไม่มีขาดนะคะ เบาะไม่มีขาดเลยนะคะ แล้วก็สภาพคือดีเนียบๆเลย พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านแบบมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในออกแบบมาได้สวยๆสุขุมมากๆนะคะสำหรับใครที่กำลังเล่น Altis อยู่นะ ตอนนี้ แนะนำคันนี้เลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ใช้งานได้ปกติครบทุกดวงนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของตัวแอร์นะคะ ก็ได้มาเป็นเป็นแอร์แบบระบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอนะคะทัชสกรีนนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้ว เจ็ดจุดห้า ได้เลยนะคะเนี่ยโอ้โหใหญ่มากนะคะแล้วก็รองรับโหมดวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth เชื่อมต่อ Google Map ได้หมดเลยนะคะ ตัวแอร์ก็เป็นระบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเกียร์ก็เป็นออโต้เช่นเดียวกันขับง่ายนะคะ มีที่สำหรับเก็บแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ได้ถึงสองใบเลย อ่าตัวเบาะด้านข้างคนขับก็ไม่มีขาดไม่มีช้ำเช่นเดียวกันนะคะ ด้านบนนะคะห่อซีลยังไม่ได้แกะเลยนะคะ มีดวงไฟมาให้นะคะ ซึ่งใช้งานได้ปกติเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าใครที่ได้ไปนะคะพลอยใสยืนยันได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ขับไปใช้ปีใหม่กันยาวๆนะคะ ค่อยกลับมาผ่อนอ่ะมาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ตัวเบาะด้านหลังก็ไม่มีขาดเช่นเดียวกันนะคะ ครบเลยนะคะ สภาพคือเนี้ยบมากๆ คันนี้บอกเลยว่ารถปีลึกแต่ว่าภายนอกภายในนะคะ สภาพเหมือนใหม่เลย ด้านล่างนะคะ เป็นพรมหนังนะคะ มีให้รอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูพื้นที่ด้านหลังว่าจะเก็บได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวอ่าเรามาดูด้านหลังกันเลยนะคะ คันนี้นะคะหูพิเศษมากๆเลยนะคะ เปิดมาภายในกว้างขวางนะคะ แถมมีนะคะลำโพงด้วยนะคะ คันนี้ตัวฝาท้ายนะคะ ก็เป็นฝาท้ายแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนหรือดัดแปลงมาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ กำลังดูลังเลนะคะพลอยใสก็ให้ดูในคลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะคะ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะพอเปิดมาด้านล่างเราจะเจอชุดแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่สำรองนะคะ เขาจะมีมาให้เลยอ่าเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตรงด้านในนะคะจะเป็นล้อทูโทนนะคะ ชุดแม่แรงอุปกรณ์ครบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ ประมาณนี้เลยนะคะ ข้อมูลของเจ้า Altis คันนี้นะคะพลอยใสรับประกันเลยใครได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนกับคันนี้นะคะ และราคาไม่แพงด้วยนะคะ ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ รีบโทรเข้ามาหาพลอยใสเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าเครดิตดีคืออะไรนะคะ ลูกค้าคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปสามารถไปได้คนเดียวนะคะ ถ้าลูกค้าเคยมีประวัติผ่อนบ้านผ่อนรถ ผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปีหรือ หก เดือนขึ้นไปนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตเลยนะคะ ไม่เคยผ่อนอะไรเลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะคะ แล้วช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันด้วย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังลังเลนะคะ ไม่ต้องลังเลแล้วนะคะ เอารถไปใช้ก่อนปีใหม่ นะคะ แล้วค่อยกลับมาผ่อนนะคะ เพราะยังไงเราออกรถวันนี้เราผ่อนปีหน้าอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังลังเลว่าจะออกรถช่วงนี้ดีไหมหรือต้องรอหลังปีใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องรอแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นให้นะคะ ของแถมเราก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะพลอยใสมีให้พี่ๆทุกคนเลยนะคะ วารันตีหลังการขายมีให้นะคะ พรบภาษีถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คตเช็คตัวสภาพรถก่อนส่งมอบให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเจ้า Altis คันนี้ใครที่สนใจรีบโทรติดต่อมาหาพลอยใสได้ที่เบอร์ที่แปะไว้ในคลิปเลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ